สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลลงทุนประจำสัปดาห์กันนะครับ วันนี้ 4 สิงหาคม 2568 เรามีรายงาน APW Weekly มาดูกัน สัปดาห์ที่แล้วนี่ตลาดดูจะผันผวนพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ภาพรวมคือตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์ ก็เลยเห็นการปรับฐานที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
ครับ เริ่มที่สหรัฐก่อนเลยไหมครับ เห็นดัชนีหลักๆ นี่ลงกัน 2-3%เลย
ค่ะ ดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ ลงหมดเลยค่ะ หลักๆ ก็มาจากตัวเลขจ้างงานนะคะ ที่ออกมาต่ำกว่าคาด แล้วก็มีการปรับตัวเลขเดือนก่อนลงด้วย
อ๋อ ต่ำกว่าคาดแล้วยังปรับลงอีก
ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้ตลาดกังวลว่า เอ๊ะ ตลาดแรงงานเริ่มแผ่วหรือเปล่า บวกกับเรื่องภาษีที่คุยคุยกับหลายประเทศอยู่นะคะ อินเดีย แคนาดา สวิส ก็ยังไม่นิ่ง
ก็เลยเป็น risk off ไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ นักลงทุนก็ลดความเสี่ยงลง ตลาดเลยมองว่าสัปดาห์นี้ก็อาจจะยังซึมๆ หรือปรับฐานต่อได้อีกนิดหน่อยค่ะ
พอพี่ใหญ่ลง ยุโรปเอเชียก็หนีไม่พ้นสิครับ
ตามกันไปเลยค่ะ Euro Stoxx 50 นี่ลงไปเกือบเกือบ3.5%เลยนะคะ แรงกดดันเรื่องภาษีจากสหรัฐก็ยังอยู่
ครับ แล้วทางจีนฮ่องกงล่ะครับ
ก็ปรับลงเหมือนกันค่ะ CSI 300 ลงไป 1.75%ส่วนแห้งเซ็งนี่ลงหนักสุดในรอบ 4 เดือนเลยนะคะ 3.47%
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ หลักๆ ก็เรื่องเจรจาภาษีอีกนั่นแหละค่ะ ที่ยังไม่ได้ข้อสรุป ก็เลยคาดว่าอาจจะยังปรับฐานต่อได้เหมือนกัน
กลับมาที่บ้านเรา Set Index เป็นไงบ้างครับ เห็นลงแรงท้ายสัปดาห์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เซ็ตลงไป 3.31%ใน 5 วัน แต่ถ้ามองยาวๆ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ YTD ก็ยังบวกอยู่ 20%นะ
อ๋อครับครับ ก็ยังดีอยู่
ค่ะ คือการปรับลงก็ส่วนหนึ่งตามตลาดโลกไป แม้ว่าเรื่องภาษีสหรัฐเราอาจจะไม่ได้โดนตรงๆ เท่าเพื่อนบ้าน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเซ็ตขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ พอ fund flow เริ่มชะลอชะลอ
ก็มีขายทำกำไรออกมาบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นจังหวะพอดี ทางเทคนิคก็เลยมองว่าอาจจะย่อลงมาได้อีกหน่อย แนวรับก็แถวๆ 1,200 หรือ 1,190 จุดค่ะ
พอหุ้นผันผวนแบบนี้ คนก็เลยหันไปมองทองคำ
ถูกต้องเลยค่ะ ทองคำนี่ดีดขึ้นมาจากแนวรับ 3,250 ดอลลาร์ต่อออนซ์เลย เพราะภาวะ risk off นี่แหละค่ะ ก็เป็นตัวเลือก hedge port ที่ดีนะคะ ช่วงสั้น
ครับ แล้วน้ำมันล่ะครับเบรนท์เป็นไงบ้างอะ
ๆ น้ำมันเบรนท์ยังแกว่งๆ ค่ะ ในกรอบ 65 ถึง 75 ดอลลาร์ ไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ ต้องจับตาดูเรื่องความขัดแย้งสหรัฐรัสเซียนะคะ เผื่อมีอะไรปะทุขึ้นมา
ค่าเงินบาทล่ะครับ สัปดาห์ก่อนเห็นแวบๆไป 33 บาท
ใช่ค่ะ มีจังหวะอ่อนไปทดสอบ 33 บาทต่อดอลลาร์ แต่พอวันศุกร์ดอลลาร์อ่อนลง บาทก็กลับมาแข็งค่าเร็วเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
สัปดาห์นี้ก็คาดว่าจะแกว่งๆ ในกรอบ 32.0 ถึง 32.5 บาทนะคะ ต้องดูdollar index ประกอบใกล้ชิดเลยค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมตลาดแบบนี้แล้วคำถามคือ แล้วจะลงทุนยังไงดี จังหวะนี้ควรเข้าหรือควรรอครับเนี่ย
เรามองว่าจังหวะปรับฐานแบบนี้ โดยเฉพาะหุ้น tech สหรัฐที่ลงมาเนี่ยนะคะ เป็นโอกาสทยอยสะสมค่ะ
โอกาสสะสม มีกองทุนไหนน่าสนใจบ้างครับ เอาในประเทศก่อนก็ได้
ถ้าในประเทศนะคะ แนะนำเป็น KT-WTAI-A ค่ะ กองทุนเปิด KTAM World Technology Artificial Intelligence Equity Fund ชนิดสะสมมูลค่า
ชื่อยาวเลยนะครับ เน้น Tech กับ AI
ใช่ค่ะ กองนี้เน้นลงทุน Tech AI ทั่วโลกเลย คือเรามองว่าการปรับฐานรอบนี้มันเป็น healthy correction นะคะ ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจอะไร
เป็นการปรับฐานที่ดีต่อสุขภาพว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าตลาดจะฟื้นได้จากความคาดหวังว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ อาจจะกันยานี้เลยก็ได้ บวกกับเรื่อง AI ที่ยังโตแรงอยู่โดยเฉพาะเฟส 2 ที่จะเอาไปใช้จริงมากขึ้น
AI application
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ก็คือทยอยเข้าลงทุนช่วงนี้นี่แหละค่ะ ตอนที่ตลาดย่อๆลงมา
น่าสนใจครับ แล้วถ้าคนอยากไปลงทุน AI ตรงๆ ในต่างประเทศเลย มีตัวไหนแนะนำไหมครับ
มีค่ะ เป็นกองทุน Allianz Global Artificial Intelligence ATUSD ตัวนี้ก็จะลงทุนยาวๆ ในธีม AI ทั่วโลกเลยค่ะ ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ Services
ครบวงจรเลย
ค่ะ เน้นลงทุนในสหรัฐเยอะหน่อยประมาณ 80%กว่าๆ หุ้นหลักๆ ก็ Nvidia Broadcom Meta แต่ก็มีไปเอเชียด้วยนะคะ จีน ไต้หวันก็ช่วยกระจายความเสี่ยง
อืม ก็ดูสมเหตุสมผล
ใช่ค่ะ แล้ว AI ก็เป็น megatrend ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่แล้ว ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยครึ่งหลังปีหน้า กองนี้น่าจะได้ประโยชน์ กลยุทธ์ก็เหมือนเดิมค่ะ ทยอยสะสมช่วงตลาดปรับฐาน
ครับครับ นอกจากกองทุนแล้ว ถ้าบางคนอาจจะมองหาตราสารที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย ผลตอบแทนอาจจะสูงขึ้น มีอะไรพอแนะนำได้ไหมครับ
มีค่ะ อีกทางเลือกคือหุ้นกู้อนุพันธ์ หรือที่เรียกว่า structured note ตัวหนึ่งชื่อ Memory Autocallable Note อายุประมาณ 6 เดือน เป็นสกุล USD
Memory Auto Callable Note ชื่อดูซับซ้อนนะครับ มันทำงานยังไงครับเนี่ย
ค่ะ มันจะอ้างอิงกับหุ้น 3 ตัวค่ะ Amazon Google แล้วก็ Nvidia ซึ่งพื้นฐานดีมาก ๆ นะคะ จุดเด่นคือมีโอกาสให้คูปองหรือผลตอบแทนค่อนข้างสูงค่ะ ประมาณ 14-15.50%ต่อปี
โห เกือบ 15%ต่อปี แต่ความเสี่ยงล่ะครับ มันต้องมีแน่
มีแน่นอนค่ะ คือมันจะมีเงื่อนไข auto call ถ้าหุ้นทั้ง 3 ตัวราคาขึ้นไปถึงระดับที่กำหนด ตัวโน้ตก็จะจบก่อนกำหนด คืนเงินต้นพร้อมคูปองให้เราเลย
ๆ อ๋อ ก็ดีสิครับ
แต่ก็มีความเสี่ยงที่เรียกว่า knock in barrier ค่ะ ตั้งไว้ที่ 60%ของราคาเริ่มต้น ถ้าหุ้นตัวที่แย่ที่สุดใน 3 ตัวเนี่ย ราคาปิดมันลงไปต่ำกว่า 10%แล้ววันสุดท้ายยังต่ำกว่าราคาเริ่มต้น เราอาจจะไม่ได้เงินต้นคืนเป็นเงินสดนะคะ แต่อาจจะได้เป็นหุ้นตัวนั้นมาแทน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีความเสี่ยงที่จะได้หุ้นมาแทนเงินต้น ถ้าหุ้นมันลงเยอะเกินไป
ใช่ค่ะ แต่เหตุผลที่ยังแนะนำได้เพราะหุ้นอ้างอิงทั้ง 3 ตัว คือ AMZN Google NVDA เนี่ย พื้นฐานเขาแกร่งจริง ๆ ค่ะ รายได้โตดี อย่าง NVDA นี่โตเกือบ 70%เลยนะ ได้ประโยชน์จาก AI Cloud เต็ม ๆ แถมยังมีเรื่องลดภาษีนำเข้าสหรัฐจีนช่วยหนุนด้วย
อืฟังดูแม้จะเสี่ยงแต่ก็อยู่บนพื้นฐานหุ้นที่ดีมาก
ใช่ค่ะ ผลประกอบการมันสะท้อนความแข็งแกร่งอยู่ค่ะ
ๆ โอเคครับ ชัดเจนเลย ขอบคุณมากครับ สรุปคือสัปดาห์นี้แม้ตลาดจะผันผวน แต่ก็เหมือนเปิดโอกาสให้เราได้เข้าลงทุนเหมือนกัน โดยเฉพาะกลุ่ม Tech กับ AI นะครับ มีทั้งกองทุนให้เลือก หรือถ้าใครรับเสี่ยงได้สูงหน่อยก็มี Structured Note
ถูกต้องค่ะ ทีนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ เราเห็นข่าวว่าบริษัท tech ใหญ่ ๆ อย่าง Google เนี่ย ลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน AI ไปตั้ง 85,000 ล้านดอลลาร์ในปีนี้เลย
ครับ เยอะมาก
นอกจากวงการ tech การเงินที่เราเห็นชัดๆว่า AI เข้ามามีบทบาทแล้วเนี่ย ลองคิดกันเล่น ๆ ไหมคะว่า อุตสาหกรรมไหนหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ที่กำลังจะถูก AI พลิกโฉมไปเลยในอนาคตอันใกล้นี้